หาศิลปินมาเพิ่มเติมเสริมทัพบาง
เพื่อนบอกว่าต้องหาพระเอก
แต่หาอยู่ครับทำนี่พี่น้องเอามาฝากในเด้อ เอามาฝากเขาได้ดึงซอยกันแต่จริงๆคือวงเราอ่ะมันถ้าถามมาหน่อยบ่มันก็บ่หน่อยเด้ก็เป็นวงที่มีศิลปินเยอะแต่ว่าเขาอาจสิบ่ได้แบบมีผู้ใดผู้หนึ่งหรือบางเพราะตอนนี้คนก็โฟกัสบอยแอนอยู่อย่างประมาณนี้แต่ว่าก็อยากได้น้องๆมาแบบมาซอยแบบเสริมแห้งบางครั้ง
เอา อีกสักกี่ปีเราจะอยู่ข้างหลัง
นั่นแหละ
อีกสักกี่ปี
นี่พี่เนี่ย เห็นบ่ครับปีเนี่ยอันนี้เสียงผมก็เพิ่งกลับมา
ปีนี้ก็หนักเพราะว่าทำงานหลายอย่างก็ทุกอย่างเนาะ อย่างมันก็คนเท่ามันต้องมีการวางแผนนะพี่น้องเขาก็วางแผนกันไว้ว่า อีกคงต้อง บริหารไป ให้เรื่อยๆจนมาไปฮอดรุ่นลูกขั้นสมมติมีลูกนี่ก็คือ
ถ้าลูกเขามักน้ำกับเฮ็ดต่อ
คันมักทางนี่ก็คือมาเฮ็ดต่อทั้งสินะ
เวลาที่มีศิลปินมาเนี่ยเราก็ช่วยกันผลักดันเพื่อที่จะเป็นแรงเพิ่มความแข็งแรงให้กับใจเกินร้อยให้เราได้ไปต่อแบบยาวๆคนก็สิได้โฟกัสหลายคนคือทุกคนถ้าทุกคนมีชื่อเสียงอ่ะวงมันก็สามารถไปได้ บอยกับแอนก็สิได้แบบ เบาแห้งหน่อยลงอย่างประมาณเนี้ยเก็บแห้งไปถ่ายอย่างอื่นพอเดี๋ยวนี้ก็หังแบบ หลายอย่าง
แต่ต่อไปก็เจอค่ะหมายถึงจังเลยกับพ่อหมายถึงทุกคนต้องเจอเราแต่มันอาจจะพี่บอยอาจจะไม่ได้ล้ำเรื่องหรือใดๆก็ต้องดูตามความเหมาะสม
บางครั้งงานรับเชิญตอนนี้ก็มีต้องการเจ้าภาพเขาก็ต้องการงานรับเชิญอยู่ผมก็ยังมองมาวันไหนเนาะแบบ ความเป็นใจเกินร้อยเนี่ยผับหรืองานอีเวนท์ที่ไหนต้องการใจเกินร้อย โดยที่แบบ บ่ต้องมีบ่อยสิใช่ขนาดอย่างประมาณ
แต่เราต้องสร้างกว่าเขาจะแข็งแรงอ่ะหมายถึงอย่างเห็นไหมอย่างน้องต่ายมาอยู่กับเรากี่ปีแล้ว
2 3 ปี
2 ปี
คือ3 ปีเต็มๆนี่ปีที่ 3
คือเนี่ยก็ต้องเฮ็ดให้ต่ายแบบแข็งแรงแล้วก็แบบสามารถผลักดัน กับ
แต่ผมก็
ทีมงานกับวงเฮาได้
ลองคิดแล้วก็เตรียมงบที่สิเฮ็ดซิงเกิล ก็อยากที่จะให้น้องๆได้มีเพลงเป็นของตัวเองว่ามันจะแบบไหนแล้วก็อย่างน้อยถึงไม่ดังมากก็ขอให้ได้ใช้ประโยชน์จากเพลง
ขอบคุณมากๆค่ะนายห้างขอบคุณค่ะ คุณนายห้างนายห้างก็ทำ
รวมถึงน้องเวฟน้ำด้วยครับ
รวมถึงน้องแอนน้ำค่ะน้องแอนก็ต้องเฮ็ดเพลงมาค่ะนี่นายห้าง
อ๋อมีเพลงแบบ อย่าฝ่าเว้าไปก่อน ให้มันได้แบบเริ่มแบบขั้นตอนผลิตก่อนเดี๋ยวพี่น้องก็สิคือต่ออีก
ตอนนี้ผลิ
แต่ก็จะมีเพลง
ตอย่างอื่นก่อน
เดี๋ยวนี้ผลิตอย่างอื่นเฮ็ดลูกก่อนพี่น้อง แต่ว่าคือผมก็จะทำอย่างน้องเวฟเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสังกัดเรานะครับเราก็จะมีซิงเกิลมีเพลงให้ซึ่งแต่ละการทำเพลงแต่ละเพลงงบประมาณก็
ใช่
คือตีมายังทำ50,000
เดี๋ยวอีพี่หนาวเวฟมาขึ้นดีกว่า
นั่นแหละ
เอามาใส่สุดเผ็ดเลย
เออแม่น
เอามือนี้มันก็ว่างดิ
เออเนาะไม่ก็ห่วงไว้ทำ EP ไว้
เอาไว้เอา ไว้ก่อนอุ้ยอุ้ยเซอร์ไพรส์นะนี่
นะครับก็กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับสนับสนุนใจกัน
เราเริ่มได้มาไล่เด้แม่ เอาไปให้แบบคือฝากไปให้
แต่ก็เริ่มเก่งเวลาอยู่บนเวทีคนเดียวผมก็ซ้อมเบิงอ้าวหมอนี่ entertain เก่งแต่พออยู่กับแม่เราก็
สิบอกกล้าเว้า
เก่ง
หน่วยก้านเขาดีเพราะอะไรค้นหุ่นไปจะใส่สุดเผ็ดงามมันฝ่อนงาม
ความสดใสนั่นเองด้วยความที่เป็นวัยรุ่นด้วย
ก็ 19 ปีเองเนาะตะกี้เจ้า19จะแต่สำนีบ่ เจ้า ออลาจะออกไปตะกี้
ออกแล้ว
แต่พี่มาออกบ่อยๆตอนมาออกเยอะๆตอนที่อยู่ระเบียบอ่ะ คือยางออกมานี่คือแบบเด่นกว่าพระเอกเลย อีหลี
ติ
มันเคยไปนั่งเบิ่งเจ้าอยู่
โอ้
เอาอีหลี
เขินเขินย้อนหลัง ไป 10 ปี
เมื่อคืน พระเอกน้อยปีหน้าน้องเวฟ เพิ่นกำลังเฮ็ดหลังบ้านหลังน้อยๆเด้มาอยู่นำแม่นอดีก็ได้ห้องน้อยๆ
พระเอกน้อยปีหน้าน้องเวียบยังจะต้องช่วย สอยอันก่อนนะครับ เดี๋ยวหามาซอยกันพี่น้องเดี๋ยวก็มีมานะครับมีมา
ตื่นเต้นอยู่ยังว่านี่อะไรนะว่าเราเปิดรับสมัครวันที่อะไรนะ
1 กรกฎาคมต้องไปออดิชั่นตัวเองก็
แม่นปานนี้เขาก็
สัมภาษณ์นะศิลปินผู้หญิง
คือเขากับแบบ ว่า รุ่นแบบ